รีวิวไมกี้ร่างอัลตร้าแม็กนะฮะ ซึ่งเกียร์จะต่างจากครั้งแรกเล็กน้อย ก็อยากจะ test ใน โหมด อันเนี้ย อะไรนะมันเรียกว่าโหมดอะไร โหมด stage หลักให้ดูนะฮะ แต่ ขนลุกไม่พอแล้วตอนนี้ผมก็รู้สึกเบลอๆแล้ว โอ้เบรกนอนมากเลย ง่วงมากเลยเนี่ย ถ้า สภาพดูไม่ได้ต้องขออภัยด้วยเพราะผมง่วงมาก ขนนกมันเพิ่งรีนะ ผมจำได้ว่าผมต้องอัดคลิปนะ อันนี้คือผมกลัวมันรีนะ ผมเลยรีบมาตีก่อน อันนี้น้ำตาหูน้ำตาไหลหมดแล้ว ไม่ถึงผมเลยนะ น้ำตาไหลเป็นสายน้ำอะ อาจจะไม่ดีดเหมือนทุกทีนะฮะ เพราะว่าผมง่วงมากมาก ง่วงก็ไปนอนเถอะ จะให้นอนก็ไม่ได้ เพราะตอนว่างนี่ผมว่างมากๆเลยนะ แต่ถ้าตอนไม่ว่างนี่ผมไม่ว่างเลย สิ่งที่มันน่าจะแตกต่างจากเดิมนะผมว่า น่าจะเป็นความถึกนะ น่าจะใช่ แต่ตัวแบกก็ดาวินชีเหมือนเดิมนะ ไอดีไหนมีดาวินชีนี่ผมบอกเลย ไอดีนั้นไอดีถึงจะเป็นไอดีเก่าที่ ล็อกอินไม่ครบ7 วัน แต่ก็คุ้มที่จะปั้นนะเพราะผมลองมาแล้วไงล่ะ พี่แกก็ข้ามดีอยู่หรือเปล่า อู้หู โดดไปไกลอยู่นะ นี่นะที่ผมใช้แร่น้อยเพราะว่า เวลไม่เยอะนะ นี่มันจะ4 ทุ่มแล้วนะ เมื่อวานนี้ผมก็นอนดึกนะ ไอตี้นี่ถามว่าห้าวไหมอยากจะห้าว แต่ไม่ว่าแต่ไม่ วันนี้ดีกว่า เต้เกียร์คุณเลยเนี่ย ไม่ดีกว่าอควาเทีย ของเราเป็นธาตุน้ำ เคเกียร์โคตรครบเลย ความสามารถ hyper ผมไม่ค่อยอยากยุ่งกับพวกความสามารถ hyper มันน่ากลัวนะ เรายื้อไม่ได้อะ ถ้ายื้อนี่เราคือแพ้นะฮะ เล่นไม่ได้ ผมต้องรอจรวดก่อน ผมถึงจะพัดแล้วก็นี่ ต้องรอมันยิงจรวดแซลลี่มาด้วย ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมถึงเงียบฮะ ตั้งใจเล่นแล้วมันรู้สึกสื่นๆหน่อยมันก็จะ สื่นก็ถ้าจำไม่ผิดน่าจะแปลว่า สวง ไม่ดิ ตาสว่าง อาจจะพากไปมาหน่อยเพราะว่า ง่วง คำเดียวนะ ง่วงมาก เคที โอ้โห นี่เอามาขายให้บาวล็อกใช่ไหม ได้ยินว่าลูกรักไว้เหรอ คุณนะเกมทุกเกมมันต้องมีลูกรักด้วยเหรอ RV นี่ก็จะเป็น JYO นะ เกมนี้ก็จะเป็นบาวนะ ดู ส่วนตัวที่เกมเกลียดก็น่าจะ ตัวลูกเวียนไว้น่าจะเป็นบูนนะ ไม่มีแทบไม่มีตัวไหนที่มันโหดเลย ใจเย็นนะฮะไมกี้ นี่พี่ก็จะโหดเกินไปแล้ว ป้อมผมจะแตกแล้ว เคเค มารีวิวไมกี้ใครกันเนี่ย จะโดดไกลไปไหน เขาใส่เกียร์อะไรนะ โดนแน่นอนเปล่า ตำนานล็อกสมชื่อแล้ว อ๋อ ก็ว่าอยู่ทำไมมันโดดแล้วโดดอีก โดดมาไวจัง โคตรเกรียนเลยดีกว่า เมกูมีนที่ผมไม่อยากยุ่งเลยกับอาควาเนี่ย เพราะว่า เราเก็บ เพชรไอดีรอง ไม่เปิดคริสต์มาสนะ น่าจะไหวอยู่ น่าจะยื้อ น่าจะ สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่อะไรนะ คำว่ามืออย่ากดเนี่ยแหละ สังเกตเพชรที่อยู่ตรงนี้ได้เลยนะ ไอดีรองก็จะมีหลักร้อยขึ้น ส่วนไอดีหลักก็จะไม่เหลือหน่อย เพราะมันเปิดหมดไงล่ะไอดีหลัก เอาจริงๆผมว่าผมไม่ได้ดวงดีอะไรขนาดนั้นนะ เพราะเปิดได้แต่ตัวละครแต่เกียร์ไม่ได้นี่ก็ รันทดอยู่นะ เฉียบหายแล้ว มันหลุดแช่แข็งได้ไงวะเนี่ย สรุปว่ามาโชว์ไมกี้ใครฮะเนี่ย ดาวินชีออกเลยลูก ลูกพ่อดาวินชี เดี๋ยวไมกี้เพิ่งเตะเพื่อน เดี๋ยวนะ ทำไมของเขามันโดดเยอะกว่าเราวะ เฮ้ย หรือว่าร่าง hyper โหดกว่า ultra วะ เกียร์ผมแน่นกว่านะผมว่า น่าจะเป็นเพราะ hyper max ด้วยล่ะฮะ น่าจะใช่ เพราะว่าตัวไอ ความสามารถตัวนี้ผมใส่เยอะอยู่นะ เนี่ย ก็ว่าอยู่ทำไมถึงแพ้ เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เอาทีมไหนตี ตอนนั้นผมใช้ทีมไหนตีนะสงสัยต้องไปกอคลิปดูเนี่ย ผมใส่เยอะอยู่นะ ถ้าเล่นทีมมันนี่จริงๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วฮะ ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกว่ามันมีอะไรฮะ โอ้โห โอ้โห เกมใจดีจริง นี่อยากให้ผมทำขนาดนั้นเนี่ย เออ งั้นก็ได้ เขาไม่ได้จ้างกูจะรีวิวให้ก็ได้ฮะ เช็ดเค อะไรฮะเนี่ย นี่อัดสดเลยนะ นี่เกมอยากให้รีวิวขนาดนั้นเลยเหรอ พี่แกกระโดดอยู่นะ บอทใช้เทมสิเฮ้ย ต้องฆ่าตัวบินสักนิดหนึ่งหน่อยนะ สรุปว่า ซากุระมิกุนี่มันธาตุไม้หรือธาตุไฟกันเนี่ยโอ้มันโดนบัฟนี่หว่า ลืมไปเลย พี่แกก็โดดอยู่นะ แต่ก็ไปโดนมิกุสกามยำใหญ่ใส่นะ ถึงจะบอกว่ารีวิวเหมือนมาแกงมากกว่าฮะ <laughs> โดนผลัก มีไอดีอื่นไหมวะ ก็ไม่ได้ใส่แม่นยำทักษะนะ อันนี้แม่นยำแค่โจมตีปกตินะ ถ้าผมจำไม่ผิด ทำไมไมกี้โดนผลักวะ จระเข้ก็ไม่น่าจะใช่ หรือว่าจระเข้วะ ก็มีผลัก3ตัว 1 2 3 มิกุไม่น่าจะผลักนะ ใช่ อ๋อ เปลี่ยนร่างแล้ว แชมเปญก็ค่อยผลัก แล้วก็ค่อยจระเข้ผลัก จระเข้ น่าจะประมาณนี้นะ ผมกำลังหา ID เพื่อนตีอยู่นะ ID นี่น่าจะได้ เพราะไมกี้เขาดูเถื่อนกว่าผม ลองดู เอ๊ะ เจสสิก้ามาจากไหน อ๋อ ผมกดออโต้เนี่ยวะ พี่แกก็โดดอยู่นะ ถ้าเจอตัวปกติ เอ๊ะ ผมเป็นคนรีวิวที่ ได้เรื่องด้วยนะเนี่ย เอ๊ะ hyper กับ ultra ต่างกันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ แม่นยำทักษะต่างกันยังไงวะเนี่ย เพราะผมได้ยินว่ามีค่าลึกด้วยนะ ก็โดดมาถึงตรงนี้ได้อยู่ ก็โดดอยู่นะ ตัวบินไม่ตีกันเองเหรอ เพิ่งรู้เลยนะเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าผมต้องจำใจปั้นมัน hyper ฮะ เพราะว่า hyper น่าจะโหดอยู่นะ น่าจะ ไมกี้น่าจะไปโหดที่ร่าง hyper นะฮะ น่าจะ ฮิวแรงขึ้น เกาะเลือดก็เยอะขึ้น แถมสร้างร่างโคลนอีก น่าจะต้อง hyper แหละ ผมไม่รู้ว่าแม่นยำทักษะมันจะต่างกันเยอะไหมนะ นี่ฮะ มันเดิม20อะ ส่วนแร่ก็จะใช้น้อยลงใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิด ที่ผมยังไม่ปั้น hyper เพราะ ขี้เกียจนะฮะ เอาตามตรงเลย ขี้เกียจ แล้วก็เวลาไม่ค่อยตรงกับพวกจุติด้วย จะมาจับทีไร ไอตอนมันตรงกับเวลาผมไม่จับนะ แต่เวลาจะมาจับนี่ผมจะ ขนลุกหมดอะไรโอใช้เล่นไปหมดแล้ว ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ดูจนจบด้วยนะครับ ถึงผมจะรีวิวดีหรือไม่ถึงผมจะรีวิวไม่ค่อยดีก็ขอกราบขออภัยจริงๆเพราะผม ก็ จะพยายามฝึกรีวิวให้ดีกว่านี้เลยกันนะฮะ ก็ขอบคุณที่รับชมจนจบด้วยนะครับ ขอบคุณมากจริงๆฮะที่ดูผมมาถึงตอนนี้ ขอบคุณครับ